โอลโยนาสถาปนิกสาววัย สามสิบห้า ปีผู้ประสบความสำเร็จกำลังเพลิดเพลินกับชีวิต อันแสนสงบสุข ในอพาร์ตเมนต์ใหม่สุดหรูใจกลางกรุงมอสโกเธอทำงานหนักมาหลายปีเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของพื้นที่แห่งความสุขนี้อพาร์ตเมนต์ที่สะท้อนรสนิยมและตัวตนของเธอได้อย่างลงตัวทุกมุมห้องตกแต่งอย่างประณีตแสงไฟส่องสว่างขับเน้นให้เห็นถึงความงามของสถาปัตยกรรมที่เธอภาคภูมิใจที่นี่คือวิมานของเธอ ที่ที่เธอสามารถพักผ่อนและเติมพลังหลังจากวันที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน โอลโยนาไม่ได้อยู่คนเดียวในชีวิตอันแสนสุขนี้เธอมีความสัมพันธ์ที่กำลังเบ่งบานกับแม็กซิมชายหนุ่มวัย สี่สิบ ปีพ่อม่ายลูกติดที่หย่าร้างกับภรรยาแม็กซิมเป็นเพื่อนร่วมงานที่แสนดีเขาเป็นคนอบอุ่นเข้าใจและสนับสนุนความฝันของโอลโยนาเสมอพวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งออกเดททานอาหารเย็นและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน แม็กซิมและลูกสาวของเขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของโอลโยนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นความรักและความอบอุ่นของพวกเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้พบกับความสุขที่แท้จริง ในขณะที่โอลโยนากำลังมีความสุขกับชีวิตดายาน้องสาวคนเดียวของงอเธอที่มีอายุห่างกัน แปด ปีกลับต้องเผชิญกับความยากลำบากดายาเป็นศิลปินสาวผู้มีพรสวรรค์แต่เธอยังไม่ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายนี้เธออาศัยอยู่กับนิโคไลสามีของเธอซึ่งเป็นนักดนตรีผู้ใฝ่ฝัน ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆเก่าๆชานเมืองมอสโกทั้งคู่ต่างดิ้นรนหางานทำเพื่อเลี้ยงชีพนิโคไลทำงานรับจ้างทั่วไปเป็นครั้งคราวแต่รายได้ก็ไม่แน่นอน ส่วนดายาก็ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปกับงานศิลปะซึ่งยังไม่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำดายาและนิโคไลมีลูกสามคนพวกเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเคเซนีแม่ของพวกเธอซึ่งเป็นครูเกษียณอายุเคเซนีอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆสมัยโซเวียต การที่ลูกหลานย้ายเข้ามาอยู่ด้วยทำให้บ้านที่เคยเงียบสงบกลับกลายเป็นวุ่นวายเคเซเนียต้องคอยดูแลหลานๆทั้งสามคนทำงานบ้านและทำอาหารให้กับทุกคนเธอรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและเครียดกับภาระที่เพิ่มขึ้นโอลโยนามักจะแวะเวียนไปเยี่ยมแม่และน้องสาวอยู่เสมอ เธอนำของกินของใช้ไปฝากและช่วยแบ่งเบาภาระของแม่บ้างเป็นครั้งคราวเธอรู้สึกเห็นใจครอบครัวของน้องสาวที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่เธอก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าดายาและนิโคไลยังไม่พยายามมากพอที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองวันหนึ่งโอลโยนาได้เสนอความคิดที่จะแลกเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เธอคิดว่าหากเธอให้แม่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอแล้ว ให้ดายาและครอบครัวย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังใหญ่ของแม่ทุกคนก็น่าจะอยู่กันได้อย่างสบายขึ้นแต่ดายากลับปฏิเสธข้อเสนอนี้เธออ้างว่าอพาร์ตเมนต์ของโอลโยนาเล็กเกินไปสำหรับครอบครัวของเธอ และเธอก็ไม่อยากย้ายออกจากบ้านที่เธอคุ้นเคย โอลโยนาพยายามเกลี้ยกล่อมดายาแต่ก็ไม่เป็นผลดายาดูเหมือน จะไม่เข้าใจสถานการณ์ที่ยากลำบากของครอบครัวเธอเอาแต่โทษโชคชะตาและบ่นว่าเธอไม่ได้รับโอกาสที่ดีเหมือนโอลโยนาความอิจฉาริษยาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของดายาเธอรู้สึกว่าพี่สาวของเธอประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วยในขณะที่เธอต้องดิ้นรนเพราะโชคร้าย ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องเริ่มตึงเครียดโอลโยนารู้สึกผิดหวังกับทัศนคติของดายาในขณะที่ดายาก็รู้สึกอิจฉาและไม่พอใจพี่สาวของเธอความขัดแย้งเริ่มปะทุขึ้นบ่อยครั้งงอทุกครั้งที่โอลโยนาพยายามช่วยเหลือดายากลับมองว่าเป็นการดูถูกและเหยียดหยาม คอเซเนียรู้สึกหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเธอรักลูกสาวทั้งสองคนแต่เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขความขัดแย้งระหว่างพวกเธอเคเซเนียเริ่มมีปัญหาสุขภาพ เธอเหนื่อยล้าจากการดูแลหลานๆและเครียดกับความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ของลูกสาวทั้งสองโอลโยนาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่เธอรู้สึกเป็นห่วง และพยายามช่วยเหลือแต่ดายากลับมองว่าพี่สาวของเธอกำลังเสแสร้งและต้องการแสดงความเหนือกว่า วันหนึ่งขณะที่โอนโยนากำลังทานอาหารเย็นกับแม็กซิมและลูกสาวของเขาเธอได้รับโทรศัพท์จากเคเซนีแม่ของเธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายและต้องการให้โอลโยนามาดูแล โอลโยนารีบไปหาแม่ทันทีเธอพบว่าแม่ของเธอดูอ่อนเพลียและซูบผอมลงไปมากโอลโยนาตัดสินใจให้แม่มาพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเธอชั่วคราวเธอคิดว่าการเปลี่ยนบรรยากาศจะช่วยให้แม่รู้สึกดีขึ้นแม็กซิมเห็นด้วยกับความคิดนี้เขาอาสาที่จะดูแลลูกสาวของเขาเองเพื่อให้โอลโยนามีเวลาดูแลแม่อย่างเต็มที่ เคเซเนียรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของโอลโยนาเธอขอบคุณลูกสาวและแม็กซิมที่คอยช่วยเหลือดูแลเธอเป็นอย่างดีในช่วงแรก เคเซเนียรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขที่ได้พักผ่อนในอพาร์ตเมนต์ที่สะดวกสบายของโอลโยนา เธอได้ใช้เวลากับโอลโยนามากขึ้นพูดคุยและปรับความเข้าใจกันแต่แล้ววันหนึ่งขณะที่โอลโยนากำลังทำงานอยู่ที่บริษัทเธอได้รับโทรศัพท์จากดายาน้องสาวของเธอบอกว่าแม่ต้องการพบโอลโยนาอย่างเร่งด่วนโอลโยนารีบกลับไปที่อพาร์ตเมนต์เธอพบว่าแม่ของเธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่บนโซฟา เกิดอะไรขึ้นคะแม่โอลโยนาถามด้วยความเป็นห่วงดายาดายาบอกว่าแม่ต้องขอร้องลูกให้โอนโยในกอดอพาร์ตเมนต์นี้ให้ครอบครัวของดายาอยู่เคเซนีพูดทั้งน้ำตาโอลโยนาตกตะลึงกับคำพูดของแม่เธอไม่อยากเชื่อว่าน้องสาวของเธอจะกล้าขออะไรแบบนี้แม่พูดจริงเหรอคะโอลโยนาถามย้ำแม่รู้ว่ามันมากเกินไป แต่ดายาบอกว่าครอบครัวของเธอลำบากมาก อพาร์ตเมนต์ของแม่ก็เล็กเกินไปสำหรับพวกเขาลูกก็ยังเด็ก ต้องการพื้นที่วิ่งเล่นดายากับนิโคไลก็ไม่มีเงินพอจะซื้อบ้านใหม่เคเซนีสะอื้นโอลโยนารู้สึกโกรธและผิดหวังกับน้องสาวของเธอ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมดายาถึงเห็นแก่ตัวและไม่รู้จักพอ โอลโยนาทำงานหนักมาหลายปีเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้เธอไม่ยอมยกมันให้ใครเด็ดขาดไม่ค่ะแม่โอลโยนาไม่ยกอพาร์ตเมนต์นี้ให้ใครทั้งนั้นโอลโยนาทำงานหนักเพื่อซื้อมันมา โอลโยนาจะไม่ยอมเสียมันไปง่ายๆโอลโยนาพูดอย่างหนักแน่นแต่โอลโยนายังสาวยังหาใหม่ได้ อีกอย่างโอลโยนาก็มีแม็กซิมแล้วไม่ลำบากหรอกเคเซนีพยายามเกลี้ยกล่อมคำพูดของแม่ทำให้โอลโยนาโกรธจนตัวสั่น นี่แม่คิดอะไรอยู่ทำไมถึงพูดเหมือนเธอเป็นคนอื่นทำไมถึงไม่เห็นใจความเหนื่อยยากของเธอบ้างไม่ค่ะแม่มันไม่เกี่ยวกับแม็กซิมนี่คืออพาร์ตเมนต์ของโอลโยนาโอลโยนาจะไม่ยกให้ใครดายาต้องหัดพึ่งพาตัวเองบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น โอลโยนายืนกราน โอลโยนาใจร้ายทำไมถึงไม่เห็นใจน้องบ้าง เคเซนีตัดพ้อ โอลโยนาไม่ได้ใจร้ายแต่โอลโยนาก็มีชีวิตของโอลโยนาดยาต้องหัดรับผิดชอบชีวิตตัวเองบ้าง ไม่ใช่เอาแต่หวังพึ่งคนอื่น โอลโยนาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ การโต้เถียงระหว่างโอลโยนาและแม่ดำเนินไปอย่างดุเดือด ทั้งสองต่างไม่ยอมอ่อนข้อให้อีกฝ่าย บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด วันต่อมาโอลโยนากลับมาจากที่ทำงานเธอพบว่าข้าวของของเธอถูกเก็บใส่ กระเป๋าเดินทางและกล่องกระดาษวางระเกะระกะอยู่หน้าห้องบนตู้ในห้องโถงมีถุงใบใหญ่ใส่รองเท้าอยู่ใต้เท้า เธอมีกล่องเครื่องประดับตกแต่งที่เธอเคยวางไว้ริมหน้าต่างคนขนของกลุ่มหนึ่งกำลังเดินสวนเธอเข้าออกห้องอย่างขวักไขว่พวกเขาขนย้ายเฟอร์นิเจอร์และข้าวของต่างๆของดายาและครอบครัวเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของโอลโยนา โอลโยนายืนตะลึงกับภาพที่เห็นเธอหันไปเห็นแม่ยืนกอดอกมองดูอยู่ตรงโถงทางเดินด้วยสีหน้าเรียบเฉยนี่มันอะไรกันคะแม่ โอลโยนาถามเสียงดังแม่บอกแล้วไงว่าดายาจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ถ้าลูกไม่ยอมก็ออกไปเองละกันเคเซเนียตอบโอลโยนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้าเธอไม่อยากเชื่อว่าแม่และน้องสาวจะทำกับเธอแบบนี้แม่ทำแบบนี้กับโอลโยนาได้ยังไง นี่มันอพาร์ตเมนต์ของโอลโยนานะคะโอลโยนาโวยวาย อย่ามาทำเป็นโวยวายไปหน่อยเลยยังไงก็พี่น้องกันแบ่งๆกันอยู่ไปเถอะ เคเซเนียพูดอย่างไม่ใส่ใจโอลโยนากำหมัดแน่นเธอรู้สึกโกรธจนพูดไม่ออกน้ำตาแห่งความผิดหวังไหลรินอาบแก้มเธอไม่คิดว่าแม่และน้องสาวจะหักหลังเธอได้ลงคอโอลโยนาตัดสินใจโทรแจ้งความเธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟังตำรวจรับปากว่าจะรีบมาตรวจสอบ ระหว่างรอตำรวจโอลโยนาพยายามค้นหาเอกสารสำคัญต่างๆของเธอ เธอจำได้ว่าเก็บมันไว้ในแฟ้มเอกสารแต่เธอหามันไม่เจอโอลโยนาเริ่มกังวลเธอรู้สึกเหมือนกำลังจะสูญเสียทุกอย่างทันใดนั้นโอลโยนาก็เหลือบไปเห็นแววตาแห่งความสะใจของแม่เธอรู้ทันทีว่าแม่ต้องเป็นคนเอาเอกสารของเธอไปซ่อนแน่ๆแม่เอาเอกสารของโอลโยนาไปไว้ไหน โอลโยนาถามเสียงเข้ม แม้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นรีบๆหาไปเถอะเดี๋ยวตำรวจมาจะได้จบๆเคเซเนียตอบ โอลโยนายิ้มเยาะเธอรู้ว่าแม่โกหกแต่เธอไม่จำเป็นต้องง้อแม่แล้วไม่เป็นไรค่ะแม่เอกสารอยู่ที่โอลโยนาแล้วโอลโยนาพูดโอลโยนาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเธอโทรหาเลขาของแม็กซิมเลขาของแม็กซิมบอกว่าเก็บเอกสารตัวจริงทั้งหมดของโอลโยนาไว้ที่บริษัทเธอบอกให้เลขาของแม็กซิมรีบนำเอกสารทั้งหมดมาให้เธอที่อพาร์ตเมนต์ ไม่นานนักตำรวจก็มาถึงโอลโยนาแสดงเอกสารความเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้กับตำรวจดู ตำรวจตรวจสอบเอกสารอย่างละเอียดและยืนยันว่าโอลโยนาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายตำรวจสั่งให้ดายาและครอบครัวย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ของโอลโยนาทันทีดายาโวยวายและต่อว่าโอลโยนาอย่างรุนแรงแต่ตำรวจไม่สนใจดายาและครอบครัวจำต้องเก็บข้าวของย้ายออกไปอย่างไม่เต็มใจ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้โอลโยนาเสียใจมากเธอตัดขาดการติดต่อกับแม่และน้องสาว เธอมุ่งมั่นทำงานและใช้ชีวิตอยู่กับแม็กซิมและลูกสาวอย่างมีความสุขหลายปีผ่านไปโอลโยนาได้ข่าวว่าแม่ของเธอเสียชีวิตแล้วเธอรู้สึกเสียใจแต่ก็ไม่ได้ติดต่อกลับไปหาดยาในงานศพของแม่โอลโยนาได้พบกับดยาอีกครั้งดยาเดินเข้ามาหาโอลโยนาและพูดว่าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ต้องตายถ้าเธอยอมยกอพาร์ตเมนต์ให้เราแต่แรก แม่ก็คงไม่ต้องเครียดจนตายแบบนี้ โอลโยนาไม่ตอบโต้เธอหันหลังเดินจากไปเธอรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรกับดยาอีกแล้วโอลโยนากลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในอพาร์ตเมนต์ของเธอเธอรู้สึกขอบคุณแม็กซิมและลูกสาวที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอมา เธอได้เรียนรู้ว่าครอบครัวที่แท้จริงไม่ใช่แค่สายเลือดแต่คือคนที่รักและหวังดีต่อกันอย่างจริงใจโอลโยนายืนมองอพาร์ตเมนต์ของเธอด้วยความรู้สึกที่หลากหลายความสุขความเศร้าความโล่งใจและความเสียใจ ผสมปนเปกันอยู่ในอกเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามรวบรวมสติและความเข้มแข็ง หลายปีที่ผ่านมาโอลโยนาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับแม็กซิมและลูกสาวพวกเขาสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักแม็กซิมเป็นสามีที่แสนดีเขาคอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนโอลโยนาเสมอมาลูกสาวของแม็กซิมก็เปรียบเสมือนลูกสาวแท้ๆของโอลโยนาเธอรักและเอ็นดูเด็กคนนี้เหมือนลูกในไส้ โอลโยนาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าสถาปนิกและมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการเธอมีลูกน้องที่เคารพและชื่นชมในความสามารถอพาร์ตเมนต์ของเธอกลายเป็นสถานที่ที่เธอใช้พักผ่อนและสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน แม้จะมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันแต่โอลโยนาก็ยังคงรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่และน้องสาวเธอไม่เคยลืมความเจ็บปวดและความผิดหวังที่ได้รับจากคนในครอบครัว โอลโยนาพยายามติดต่อหาดยาหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลดยาไม่รับโทรศัพท์และไม่ตอบข้อความวันหนึ่งโอลโยนาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเก่าของดยาเพื่อนคนนี้บอกว่าดยาและครอบครัวกำลังลำบากมากนิโคไลทิ้งดยาไปมีคนใหม่ทิ้งให้ดยาต้องเลี้ยงลูกสามคนตามลำพังดยาไม่มีงานทำและไม่มีเงินพอที่จะเลี้ยงดูลูกๆโอลโยนารู้สึกสงสารน้องสาวและหลานๆเธอตัดสินใจเดินทางไปหาดยาที่บ้าน ดยาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆโทรมๆในย่านชานเมืองอพาร์ตเมนต์สกปรกและเต็มไปด้วยข้าวของที่วางระเกะระกะดยาดูซูบผอมและก่อว่าเมื่อก่อนมากเธอดูแก่กว่าวัยและเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อเห็นโอลโยนาดยาก็ร้องไห้ออกมาเธอโผเข้ากอดโอลโยนาและขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมาพี่โอลโยนาหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วหนูไม่น่าทำกับพี่แบบนั้นเลยดยาพูดทั้งน้ำตา โอลโยนาลูบหลังน้องสาวอย่างปลอบโยนเธอรู้สึกเห็นใจดยาอย่างมากพี่ไม่โกรธหนูแล้วดยาพี่เข้าใจแล้วว่าตอนนั้นหนูลำบากมากโอลโยนาพูดดยาเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้โอลโยนาฟังเธอเล่าว่า หลังจากที่นิโคไลทิ้งเธอไป เธอก็พยายามหางานทำแต่ก็ไม่มีใครรับเธอเข้าทำงานเพราะเธอไม่มีประสบการณ์ ไม่มีวุฒิการศึกษาเธอต้องดิ้นรนเลี้ยงลูกสามคนตามลำพัง โอลโยนาตัดสินใจช่วยเหลือดายาและหลานๆเธอให้เงินดายาจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายและช่วยหางานให้ดายาทำโอลโยนายังพาดายาและหลานๆไปอยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ของเธอดายารู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของโอลโยนาเธอขอบคุณพี่สาวทั้งน้ำตาพี่โอลโยนาพี่เป็นคนดีที่สุดเลยหนูโชคดีจริงๆที่มีพี่เป็นพี่สาวดายาพูด โอลโยนายิ้มให้น้องสาวเธอรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือดายาและหลานๆเราเป็นพี่น้องกันนะดายายังไงพี่ก็ต้องช่วยหนูอยู่แล้ว โอลโยนาพูดโอลโยนาและดายาปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดพวกเขากลับมาเป็นพี่น้องที่รักกันเหมือนเดิมดายาและลูกๆย้ายมาอยู่กับโอลโยนาแม็กซิมและลูกสาวของเขา ครอบครัวของโอลโยนาขยายใหญ่ขึ้นแต่ก็เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นโอลโยนาได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้อยู่กับคนที่เรารักและรักเรา โอลโยนาแม็กซิมดายาและเด็กๆทั้งสี่คนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขากลายเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบโอลโยนามีทั้งสามีที่แสนดีลูกสาวที่น่ารักน้องสาวที่เธอรัก และหลานๆที่สดใสร่าเริงโอลโยนารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอมี เธอได้เรียนรู้ว่าชีวิตนั้นมีค่าและเราควรใช้ทุกวินาทีอย่างคุ้มค่าโอลโยนามองไปยังอนาคตด้วยความหวังและความสุขเธอรู้ว่าเธอได้พบกับความสุขที่แท้จริงแล้ว จากเรื่องราวของโอลโยนาและดายาเราได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่ามากมายเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวและความสัมพันธ์บทเรียนที่หนึ่งความขยันหมั่นเพียรและความรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองเป็นสิ่งสำคัญโอลโยนาประสบความสำเร็จ ในชีวิตเพราะเธอทำงานหนักอดทนและมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองเธอไม่ได้หวังพึ่งโชคชะตาหรือรอคอยความช่วยเหลือจากผู้อื่นในทางตรงกันข้าม ดายากลับเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างไร้ความรับผิดชอบพึ่งพาผู้อื่น และไม่พยายามพัฒนาตัวเองผลลัพธ์ที่ออกมาจึงแตกต่างกันอย่างชัดเจนบทเรียนที่สองการให้อภัยและความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์แม้ว่าดายาจะเคยทำผิดพลาด และสร้างความเจ็บปวด ให้กับโอลโยนาแต่โอลโยนาก็เลือกที่จะให้อภัยและเข้าใจในความยากลำบากของน้องสาวการให้อภัยไม่เพียงแต่ช่วยเยียวยาบาดแผลในอดีต แต่ยังเปิดโอกาสให้ทั้งสองได้เริ่มต้นใหม่และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบทเรียนที่สามครอบครัวที่แท้จริงคือคนที่รักและหวังดีต่อกันอย่างจริงใจแม้ว่าโอลโยนาจะเคยถูกแม่ และน้องสาวหักหลังแต่เธอก็ได้พบกับครอบครัวที่แท้จริงในตัวของแม็กซิมและลูกสาวครอบครัวไม่ใช่แค่สายเลือดแต่คือคนที่คอยอยู่เคียงข้างกันในยามทุกข์ยากสนับสนุนและให้กำลังใจกันเสมอ คำแนะนำจงพึ่งพาตนเองและรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเองอย่าหวังพึ่งโชคชะตาหรือรอคอยความช่วยเหลือจากผู้อื่นจงทำงานนอนหนักอดทนและมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวางความโกรธและความเกลียดชังมีแต่จะทำร้ายตัวเราเองการให้อภัยจะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์และเริ่มต้นใหม่ได้ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ครอบครัวและเพื่อนฝูงคือสิ่งสำคัญในชีวิตจงใช้เวลากับคนที่คุณรัก และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แต่ละคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันจงมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง และอย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบ รู้จักคุณค่าของเงิน และใช้จ่ายอย่างรอบคอบ การวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้เราไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แนวทางแก้ไขสำหรับผู้ที่เผชิญสถานการณ์คล้ายคลึงกับดายายอมรับความจริง และเลิกโทษผู้อื่น การโทษโชคชะตาหรือคนรอบข้างไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นจงยอมรับความจริง และหันมาพัฒนาตัวเอง ตั้งเป้าหมาย และวางแผนชีวิต กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และวางแผนการดำเนินชีวิตอย่างเป็นขั้นตอนจะช่วยให้เรามีทิศทางในการก้าวเดิน พัฒนาทักษะและความสามารถ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการทำงาน จะช่วยเพิ่มโอกาสในการหางานและสร้างรายได้ ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ครอบครัวเพื่อนฝูง หรือหน่วยงานต่างๆ สามารถให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำที่ดีแก่เราได้ มีความอดทน และอย่ายอมแพ้ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความพยายามอย่าท้อแท้ และอย่ายอมแพ้จงมุ่งมั่นต่อไปเพื่ออนาคตที่ดีกว่า แนวทางแก้ไขสำหรับผู้ที่เผชิญสถานการณ์คล้ายคลึงกับโอลโยนา ตั้งสติอย่าใช้อารมณ์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ให้พยายามควบคุมอารมณ์ และความรู้สึกใช้เหตุผลในการตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหา สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เปิดอกพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างตรงไปตรงมาแสดงความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างชัดเจน เพื่อหาทางออกร่วมกัน เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ อย่ากลัวที่จะปฏิเสธ ในสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยหรือไม่สามารถทำได้การปฏิเสธ อย่างสุภาพจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน กำหนดขอบเขตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับบุคคลอื่นให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการถูกเอาเปรียบ หรือการล่วงละเมิดปกป้องสิทธิ์ของตนเอง หากถูกละเมิดสิทธิ์หรือถูกเอาเปรียบอย่าลังเลที่จะปกป้องสิทธิ์ของตนเองตามกฎหมาย เรื่องราวของโอลโยนาและดายาเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างมีสติรับผิดชอบต่อตนเอง และรู้จักให้อภัยการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบวางแผนอนาคต และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างจะนำพาเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง